มีคำถามค่ะคุณหมอค่ะว่าถ้าเป็นโรคเกาต์อะค่ะสามารถทานโปรตีนของเราได้ไหมคะ
อันเนี้ยผมต้องขออนุญาตแล้วล่ะ ถ้าใครฟังมาหลายๆครั้งจะจำได้ว่าเมื่อมีคำถามเรื่องเกาต์ ผมจะต้องขออนุญาตอ้างอิงถึงคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดท่านตอนนั้นตำแหน่งของท่านเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ แพทย์หญิงอัชรากุลวิสุทธิ์
ค่ะ
ตอนนี้ท่านอาจจะเป็นรองศาสตราจารย์แล้วถ้าท่านเป็นแล้วต้องขออนุญาตต้องขอโทษด้วยที่ผมพูดไม่ถูกต้องแต่ว่าตอนนั้นปีประมาณปี 58-59 ท่านให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เกาต์เกิดจาก เหล้าเบียร์
อืม
อืม
เครื่องในสัตว์ อาหารทะเล น้ำตาล รวมทั้งผลไม้หวานๆ
ค่ะ
ท่านบอกว่าส่วนเนื้อสัตว์ปีก ทานได้ แล้วก็ผักในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มีปัญหานั่นหมายความว่ายอดผักทั้งหลายท่านก็ไม่ได้ห้าม เราทวนนะครับเกาต์เกิดจาก คือเกาต์เนี่ยเป็นโรคที่ยูริกในเลือดสูงแล้วไปสร้างปัญหาทำให้เกิดการอักเสบ
ค่ะ
แต่ยูริกในเลือดขึ้นสูงเนี่ย สาเหตุประจำชีวิตประจำวันมันกลายเป็นเรื่องเหล้าเบียร์
ค่ะ
เครื่องใน อาหารทะเล น้ำตาลพูดง่ายๆหวานจัดน้ำตาลและผลไม้หวาน
ค่ะ
ส่วนเนื้อสัตว์ปีกเป็ดไก่ในปริมาณที่ไม่มากไม่สร้างปัญหา ผักและยอดผักในปริมาณที่เหมาะสมไม่มีปัญหา คุณจะเห็นว่านี่คือสาเหตุของเกาต์ที่แท้จริง ผมยกตัวอย่าง คนไข้คนหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรารู้จักกันดีพอสมควรผมรู้จักดีพอสมควร ท่านในเกษียณแล้วนะครับ แล้วท่านก็ไปรับหลานเกษียณแล้วก็ว่างก็ไปช่วยลูกรับหลานที่โรงเรียน ระหว่างไปรอรับหลานก็อากาศร้อน ร้อนมากท่านก็เห็นร้านไอศครีม ก็กลายเป็นว่าท่านไม่ได้เป็นเบาหวานท่านก็เลยพอไปรับหลานก็ถือค่าเวลาด้วยการกินไอศครีมให้มันเย็นๆหน่อย ทำอย่างนี้อยู่สักพักหนึ่ง ท่านก็เป็นเกาต์ ท่านก็ถามว่าเป็นเกาต์ได้ไงหมอในเมื่อผมไม่ได้กินเครื่องในเลย ยอดผักก็ไม่กิน เราก็บอกว่า เราก็นั่งซักกันนะครับท่านกินอะไรบ้างอะไร ก็มาสรุปที่ว่าลองหยุดไอศครีมสิ ก็ปรากฏว่าพอหยุดกินไอศครีมได้สัก1 สัปดาห์ก็ไม่เป็น ก็ดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้น แล้วหลังจากนั้นท่านไม่กินอีกเลยท่านก็ไม่มีอาการอีกเลย อันนี้เป็นตัวอย่างว่าความหวานเนี่ยทำให้เกิดเกาต์ได้แล้วลองหารายงาน ลองเข้าไปอ่านรายละเอียดของท่าน อาจารย์อัชรากุลวิสุทธิ์ก็จะเห็นว่าข้อมูลไม่ได้ต่างจากที่ผมพูดนะครับ เพราะอันนี้ผมลอกท่านมา ต้องขออนุญาตท่านอีกครั้งหนึ่งที่เอาข้อมูลที่ท่านเผยแพร่มาใช้พูดตรงนี้ แล้วก็กลับมา ในนี้ไม่มีโปรตีน ว่าทำให้เป็นเกาต์
ค่ะ
เพราะนั้นโปรตีนกับเกาต์ก็ไม่เกี่ยวกันเลย คุณเป็นเกาต์ยังไงก็กินได้สบายและอยากจะบอกด้วยซ้ำว่า โปรตีนพืชเนี่ยมันมีความเป็นด่าง มากกว่าโปรตีนสัตว์เพราะฉะนั้นเวลาคุณกินโปรตีนพืชเนี่ยบางคนเกาต์ลดลงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลเลยครับ
ค่ะ